เวลาเราขายของอ่ะ ห้ามพูดคำไหนกับลูกค้า
บาบาครับวันนี้เป็นไงขายดีหรือเปล่าครับ
อ๋อขายดีลูกลูกค้าปลาก็ขายดี เออพอดีปลาเนี่ยคอนเทนต์ออกพอดีเลย ไม่สบายลูกครับ เออ คุณขายของไม่ดีอยู่ใช่ไหมครับ คุณทุนจมอยู่ใช่ไหมครับ นี่ผมคนนึงแหละก็เคยทุนจมนะผมขายรองเท้าเหลือเยอะเลยนะครับแล้วก็ ลูกค้าผม ก็เคยจมนะครับเมื่อก่อนขายจิปาถะเลย นะแต่ตอนนี้ก็ขายอย่างเดียวนะครับลงหลายสาขาแล้วแหละครับนะอยากรู้ไหมว่าผมขายอะไร ตามมานะครับผม โอ้ เอวา โอ้นั่งดีๆหน่อยค่ะ ไหนเป็นไงไปเรียนมาเป็นไงวันนี้ นั่งเขินอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ มองโทรศัพท์มือถืออันนี้ได้ลูกคิดว่าเนี่ยเป็นหน้าหมามีเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเวลาหนูเถียงช็อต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 อ่ะอ่ะ อ่ะดิกล้ากล้ากล้องหรือเปล่าอยากเป็นแม่ค้า เวลาเถียงกับหมามีอ่ะ
มามีอ่ะว่าหนูไม่สวยมามีอ่ะไปทำจมูกอ่ะหนูยังไม่ได้ทำจมูกเลยหนูยังสวยกว่า
โอ้ยสวยกว่าเออนี่ใกล้จะถึงโรงงานแล้วตามมาเวลาเราขายของอ่ะ ห้ามพูดคำไหนกับลูกค้าจำได้ไหม
ดีจริงๆนะสวยจริงๆนะ
อ๋อจริงๆนะห้ามพูดจริงๆนะเหรอลูก
ค่ะ
นะตรงปกจริงๆนะอะไรอย่างนี้เหรอ
อ่า
ดูใกล้ถึงโรงงานแล้วครับ นู่นตรงโค้งนี้นะถ้าใครมานะโค้งซ้ายตึกส้มนะครับลูกค้าหลายคนเลยมาไม่เห็นนะครับไม่เห็นตึกส้มสักทีแฟนผมจะโมโหอยู่แล้วครับ <laughs> แฟนผมโมโห ตอนนี้ขนส่งมารับของหรือยังมากี่โมงเนาะ
หกโมง
อ๋อกะว่าจะพาไปด้านหลังหน่อยเดี๋ยวตรงนี้นะครับอาร์ตี้บอกลูกค้าถ้าถ้ามานะ
นี่ครับเลี้ยวเข้าไปทางนี้ครับจะมี
อ่าตึกส้ม ถ้าใครโทรไม่เห็นตึกส้มนะแฟนผมไม่ขายให้นะครับ
ครับ
อันนี้คือบ้านผม
ไม่ต้องซื้อเลย
<laughs> นี่ถ้าเลยหรือไม่อยากเข้ามาคุยธุรกิจเข้ามาคุยอะไรก็เข้ามาที่บ้านอ๊อดได้ ตัวละสี่สิบห้าบาทสามารถสร้างเงินแสนเงินล้านได้นะครับหลายครอบครัวนะตอนนี้ก็ขยายสาขากันนะครับมีขายในห้างขยายไปอุดรขอนแก่นบ้างนะ วันนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันอยู่ที่ยังไม่ได้ซื้อไม่ได้อุดหนุนนะครับเข้าใจครับ นะแต่ไอ้คำว่าสี่สิบห้าบาทเปิดพร้อมเปิดโอกาสให้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนี่ อ่ามีหลายครอบครัวและจะยกตัวอย่างผม อ่าเพราะว่าผมอ่าตอนแรกก่อนที่จะผลิตไปซื้อเข้ามานะครับนะร้อยตัว ก็เลยจะมีจัดโปรให้ร้อยตัวเหมือนกันใจเขาใจเรา ก็คือเกิดจากเราไปซื้อเขาแล้วผ้ามันคนละเนื้อกันเนาะอันนี้คือปัญหาของ ผมผมก็เก็บข้อมูลมาเพื่อปรับปรุงนะแล้วก็ เราก็เริ่มขายดีเนาะอ่ะร้อยตัวเกิดจากร้อยตัวได้เงินแสนเงินล้าน แต่ว่าผ้านะครับเหลือเนื้อแล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งผลิตไม่ทันเราแล้วเราอยู่ในสายนี้อยู่แล้วนะครับเราก็เลยผลิตขึ้นมาแต่ปกติของอ๊อดนะครับ จะเป็น หนึ่งพัน ตัวนะยุคแรกๆจะเอาแต่เจ้าใหญ่ หนึ่งพัน ตัวได้สี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ก็เริ่มเข้าใจลูกค้าลูกค้ามีเข้ามาคุยพี่อ๊อดลดลงมาหน่อยได้ไหมก็มาเหลือสี่ร้อยชุดที่ทำโฆษณายิง ad แต่ว่าวันนี้ นะครับเพื่อนๆที่ดูอยู่ที่เป็นฐานแฟนกันอยู่นะครับกำลังจะตัดสินใจ วันนี้นะครับเดือนหนึ่งอ๊อดจะมาครั้งหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งก็คือจะไม่บอกวันนะจะไม่บอกวันนะมาวันไหนมาก็คือจะรับห้าท่านเท่านั้นนะครับใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็หมดเขตสองทุ่ม นะครับถ้าใครมาดูทีหลังก็คือไม่ไม่ได้นะครับก็คือเราจัดแค่เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งสำหรับโปรฟังนะครับ เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล นะครับตัวละสี่สิบห้าบาทเพียงหนึ่งร้อยตัวแต่เราจะเป็นการ จัดคละให้ลูกค้าสำหรับคนที่เปิดร้านใหม่จะดีมากนะครับเพราะว่าเราไปขายที่ไหนที่ไหนเราจะไม่รู้ลูกค้าชอบแบบไหนสีแบบไหนไซส์แบบไหนนะครับเราจะเป็นการจัดให้แต่ในใจลึกๆอยากชอบสีอะไรเน้นอะไรชอบโทนมืดโทนเข้มหรือคะมืดคะเข้มคะไซส์อะไรเงี้ย M L L ในราคาสี่สิบห้าแต่ว่าถ้าเป็นใหญ่ขึ้นมา สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ นะครับ สาม เอ็กซ์ นี่ ของอ๊อดนี่ถึงสี่สิบแปดเลยนะใหญ่นะใหญ่ใหญ่เหมือนกันแต่ราคาไม่ใหญ่ครับเพิ่มแค่สิบบาทนะ ก็คือสำหรับทุกคนที่มองอยู่แล้วก็ rate ไม่ถึงอยากลงทุนดูว่าเป็นยังไงนะครับกับหลายครอบครัวก็ดีขึ้นมาแล้วขยายสาขากันนะครับ มาซื้อกันต่อเนื่องจาก ก็จะมีแบบตั้งแต่ rate สามสิบตัวนะตอนแรกนะสำหรับที่อ๊อดยิงสามสิบตัวก็เพิ่มมาร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยไปตาม rate เพื่อจะได้ราคาถูกนะครับ กับอีกข้อหนึ่ง เพื่อนๆถามว่าถ้าซื้อโปรร้อยแล้วถ้าเติมอ่ะ จะได้ rate นี้ไหม สำหรับคนที่มีโปรนะครับนะสำหรับใต้คอมเมนต์แล้วก็แชร์หนึ่งแชร์แล้วก็พิมพ์ว่ารับนะครับก็จะได้โปรยาวไปเลยหนึ่งร้อยตัวในราคานี้ไม่ต้องไปรอเดือนหน้าแต่สำหรับใครไม่ทันห้าท่านก็ต้องรอไปเดือนหน้าแต่อ๊อดจะไม่บอกว่าวันไหน นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย